ไปเจอที่เตาเลยนะคะ
หิวมากขออี เจอเจอปลาหมึกยักษ์แล้ว สวัสดีค่ะพบกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะน้องเอมมี่จะมาทำชาบู
ชาบูนะคะ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดก็รุนแรงมากขึ้นนะคะ ทีนี้เราไม่ได้ออกไปไหนเลยทำกินเองที่บ้านใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ ก่อนที่เราจะมาทำปิ้งย่างนะคะ เราจะต้องทำน้ำซุปของ
ของตัวเอง
ของชาบูก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำซุปเป็นน้ำซุปต้มยำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีไหม
ไม่เผ็ดด้วยนะ ไม่เผ็ดนะ
Okay.
ไม่เผ็ดค่ะอ่ะ ส่วนผสมก่อนมีอะไรบ้างคะ
กระเทียม
กระเทียมสับนะคะ ต่อมา
ขิงขิงสับ
ข่านะคะ ข่าอ่อน
ขาสับ
<laughs> ต่อมา ตะ
ตะไคร้
ตะไคร้หั่นสไลด์นะคะ นี่
ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ ต่อมา ใบ
ใบ
มะ
ใบมะลิ
มะกรูดค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
เริ่มกันเลย
ค่ะไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำ
น้ำดูดปุปุเลย
น้ำ <laughs> วันนี้เราจะทำน้ำซุปสองอย่างนะคะ
อย่าง
ก็คือน้ำต้มยำน้ำใส
น้ำ ใส
กับ
กับต้มน้ำยำพริก
ต้มยำน้ำข้นนะคะ ทีนี้เรามาทำน้ำใสก่อน เพราะว่าน้องเอมมี่ไม่ทานเผ็ดนะคะ อ่ะทีนี้
น้ำข้นน้ำข้นก็เหมือนน้ำใสนี่
ใช่แล้ว อ่ะ ทีนี้ลูกดูเร็ว
แต่มันใส่พริกเผา
ตอนนี้มันเดือดปุดปุดปุด
ปุปุด
<laughs> เดือดมากแล้วนะคะ
ถ้าเอามือถ้าเอามือแจะเข้าไปนะ ร้องร้องเป็นร้องถึงดาวอังคารเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยอ่ะ ทีนี้เราจะมาใส่นะคะ
เทียบ
กระเทียมทุบนะคะ ตัดเลย
ตอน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 ทำเป็นน้ำอ่ะมันมันแบบแบบมันไม่แบบฟูแบบนั้นตอนนั้นน่ะ
ไม่ฟูใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาเรากินชาบูเนี่ย ถ้าเป็นน้ำ น้ำซอสปกติ น้ำใสปกติ มันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ ทีนี้เราขอเป็นต้มยำน้ำข้นนะของมามีนะคะ ส่วนของเอมมี่เป็นต้มยำน้ำน้ำใส
เทเลย
นะคะ อันนี้เรามาทำน้ำใสก่อน อ่ะ ต่อมาค่ะตะไคร้ค่ะ
น้องเอมมี่ตอนนี้น้องเอมมี่อยู่ปหนึ่งแล้ว
โอ้น้องเอมมี่โตแล้ว
Okay.
อ่ะ ตะไคร้ค่ะ
เทลงไปเลย
เอาไว้ เดือดปุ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 ด
ต่อไป
ต่อไปเป็นข่าอ่อนนะคะ อันนี้จากสวนของเราเลยใช่ไหมคะ สวนออร์แกนิกเลยนะคะ
แม่น้องเอมมี่บอกว่าต้องใส่สองสามอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
แต่อันนี้ใส่ทีหลังเลย
ใช่แล้วค่ะ
ใบไม้ไม่ใช่ใบไม้ ไม่ใช่ใบไม้
เรารอให้น้ำน้ำซุปของเราเดือดก่อนนะคะแล้วเราจะ
ให้น้ำซุปปุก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 
คือเราไม่จำเป็นจะต้องใส่เป็นมะเขือเทศหรือว่าเนื้อสัตว์นะคะ เราแค่ต้องการน้ำซุปเป็นน้ำต้มยำเท่านั้นนะคะ
ทำง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายมากเลยนะคะ
เด็กประถมยังทำยังได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ตอนไปเข้าค่าย
นี่นะคะ น้ำของเราก็เดือดจัดมากเลยนะคะ
ปุ๊ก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 ไปเลย
เราปิดฝาก่อนไหม
ปิดเลย
เรา
ตอนนี้น้ำก็เดือด
ตอนนี้นะคะ น้ำเราเดือดมากเลยค่ะ เราปรุงรสให้มีรสชาติสักหน่อยหนึ่งนะคะ
น้องน้องเอมมี่สะกดได้แล้ว
เราใช้น้ำปลานะคะ
น้ำปลาปออาปา
เมกาเชฟ
ปออาปาถูกไหมคะ
ค่ะ เอมี่ กี่ช้อน กี่
หนึ่งช้อนก็
กี่ช้อน <laughs> เราใช้อันนี้เลยนะ
คนเลว
โอเค
ถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ใส่อะไรเลย
ก็ได้นะคะ แต่มันจะจืดนะคะ แต่นี้เราทำเพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ
น้ำตาเหรอ
น้ำตาลนะคะ
ทำไมน้ำตาเป็นแบบนั้นล่ะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้สิคะ
มันเป็นอะไรอ่ะมันทำไมมันเขียว
นะคะ น้ำตาลเราสักสองช้อนนะคะ เพื่อให้รสชาติ
ถ้าใส่เยอะถ้าใส่เยอะเกินไปจะเป็นเบาหวานนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่จะขอใส่เกลือสักนิดนึงนะคะ
นิดนึงช้อนเดียวใช่ไหมคะ
เพื่อให้รสชาติของเรานั้นจัดจ้านขึ้นมาเข้มข้นนิดหนึ่ง
นะ
เราจะใส่
อร่อยมากเลยนะ
ใบมะกรูดนะคะ
ใบมะกรูดหนูขอโรย
อ่ะพอแล้วค่ะ โอเค เราใส่ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไว้ใส่ไม่หมดโอเคนะคะ
ไม่เยอะ แล้วก็คน
ตอนนี้นะคะ ได้กลิ่นน้ำต้มยำนะคะ หอมอร่อย
กิน
แต่เราจะไม่เอาเครื่อง
กินมันเค้กอ่ะกินมันเค้ก
เราจะเอาเฉพาะน้ำซุปเท่านั้นนะคะ
กินมันเค้กจังอ่ะอยากกินเค้กคอเอเคเคเอเค้ก
โอเค ทีนี้น้ำใสของน้องเอมมี่คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำข้นของมามี่กับเดดดี้อีกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะกับน้ำซุปต้มยำน้ำใสนะคะ
อันนี้น้องอันนี้แม่เอมมี่ทำไว้ก่อนแล้ว
ใช่ อันนี้เราทำไว้ก่อนของน้ำใส แล้วก็เราค่อยมาทำน้ำข้นตามหลังนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเอมมี่ต้อง
เดี๋ยวคือทุกอย่างเราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมอะไรก็คือยังเป็นเหมือนน้ำใสนะคะ
อือฮะ
แต่เราจะใช้น้ำอะไรคะ
น้ำพริก
น้ำพริกเผานะคะ ดูสิน้ำพริกเผา อันนี้ตรา ตราอะไรนะคะ
ตา ตาสีเหลือง
<laughs> ตราสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้นะคะ ใส่เลย
น้องเอมมี่ไม่รู้อ่ะ น้องเอมมี่เห็นสีเหลือง
น้องเอมี่ไม่รู้ใช่ไหมคะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะลูก ทีนี้เรา
ถ้าใส่ลงไปมันจะเป็นสีส้ม
มันจะเป็นสีเผ็ดทันทีเลย สีส้มนะคะ
ถ้าน้องเอมมี่ลอง น้องเอมมี่จะ น้องเอมมี่นะ ปากไหม้อ่ะ ทำไข่เจียวได้เลยนะ
ไข่เจียวใช่ไหมคะ ตอนนี้น้ำซุปของ ของของมามีนะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้นนะคะ วันนี้น้องเอมี่จะโชว์ฝีมือเองนะคะ จับดีๆลูก หั่นหั่นแบ่งสองก่อนแล้วก็ลูก โอเค หนึ่งสองสาม โอเค
เสร็จแล้ว
เราต้องระวังนะคะ เวลาเด็กๆ เด็กๆหั่นหั่นเนี่ยจะต้องระวังนะคะ เพราะว่ามีดมันคมมากนะคะ
ว้าได้ทีเดียวได้เยอะเลย
โอเค เอมี่คะ
ตอนนี้ทำตึงน้ำอยู่ หั่นเห็ดเหรอ
ค่ะ อันนี้เป็นเห็ด
เห็ดใหญ่มาก
เห็ดอะไรคะ
เห็ดใหญ่
เห็ดออรินจินะคะ เห็ดออรินจินะคะ อ่ะ ทีนี้
ออรินจิ
อันนี้จะหั่นแบบนี้นะ เฉียงเฉียงใช่ไหมอ่ะ เอมี่เด็ด
ได
เด็ด้นี้ เด็ดเห็ดนี้เล็กๆเนี่ย เอาออกมาเป็น
โอเค
อ่า โอเคนะ ใส่ในนี้ อ่ะ โอเคค่ะ เราช่วยกันนะ อันนี้คือเห็ดเข็มนะคะ
ว้าวเหมือนสไลเดอร์จังเลย
โอเค เราจะมาจัด
ชาบู
จัดจานนะคะ เอ่อ วันนี้นะคะ
มีน้องเอ็มน้องเอมมี่ไม่ได้รีวิวอันนี้อันนี้อันนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็นี้ด้วย
นี่เห็นหมดแล้ว อ่ะ ทีนี้วันนี้เราจะใช้เนื้อชาบูสันนอกนะคะโคขุนนะคะ
สันนอก
เนื้อสไลด์
มีสองอันด้วยอ่ะจัดผักก่อน
ก่อนนะคะ
ก่อนแรกต้องจัดผัก
ผักก่อนนะคะ ผักก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้อันดับแรกนะคะ อ่ะ
ให้มามีจัดก่อนเลย
โอเค เอมี่ เอมี่ช่วยหม่ามีด้วยได้ไหม
ได้เลย
ได้นะคะ โอเค
ใส่ผักให้เป็นสวยงาม
ใช่ จะสวยไหมเนี่ย
สวยสิมามีอะ ตั้งสวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คลิปก่อนยังตั้งสวยเลย แต่ตอนนั้นน่ะ เอมมี่จัดเอง ทำไมต้องเป็นเรียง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 
เอมี่คะ
ต่อไปก็ ทัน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  เนื้อนี่เอง
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอที่เตาเลยนะคะ
หิวมากขออีหิว
ไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะน้องเอมี่
แล้วทำยังไงคะ
มากินชาบูนะคะ ชาบูปิ้งย่างของเรานะคะ วันนี้นะคะ นี่
ทำเองนะ
มีเนื้อนะคะ
ทำเอง
อันนี้น้องเอมี่ทำเองนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ
เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องเอมี่มาย่างกันนะคะ
เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
Okay.
โอเค
กำลังจะไปย่างเหรอ
อื้อหือน้ำซุปเมื่อกี้
อือหื อ หนีบควันหนีบควัน โอ้ ซาสีปากาปา ตูลูกู ว้า เจอเจอปลาหมึกยักษ์แล้ว ปลาหมึกทอด ปลาหมึกควรอยู่ในตุ่ม ล้มไปแล้ว ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว ทำมัน อยากอยู่แล้วอยากอยู่หน่อยขอป้าหน่อยป้าหน่อย อือหือเป็นเป็นปูสักสีนี้ เอออกมาหน่อย ป้าหนูนิดนิดโย โย ว้าว
เราจะมาชิมเนื้อสไลด์นะคะ
อร่อย นิ่มๆพร้อมด้วยควันควัน
ถ้ากินกับน้ำจิ้มอร่อย
พร้อมด้วยควัน
อืม
มันร้อนจริงๆผมไม่อยากเชื่อ
อร่อยมากค่ะ
ว่านี่มันน่าอร่อยจริง
ร้อน
จะมากินแล้วแทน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 
ทำไมยังไม่กินลูกชิ้นอ่ะ ทำไมไม่เจ็บ
เลอะโอ้โอ้โอ้แทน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 เอากินแล้ว
พูด
อร่อยไหมครับ
อร่อย
<laughs> พูดยังไม่ได้หอน
กินให้หมดจานนี้ละเดี๋ยวสู้
อิ่มไหมคะ อิ่มมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไว้ชมคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ฝากติดตามเลยค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปดูทีวีต่อไป
ค่ะ
ครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายเรื่องการกินของข้างนอกนะครับ มาดูกันเลย ดูเลยน้องเอมมี่นะ กินเลย กินเต็มที่น้องเอมมี่ Channel
ขออนุญาตยืนนะคะ อือหือ
ถูกต้องที่เอมมี่อีกอันนั้นอ่ะ ปังเอาแม่เอาลูกชิ้นแม่ลูกชิ้นแม่